ญาติพี่น้องคุณใช่ไหม คุณก็ดูแลเองแล้วกันนะ ฉันไม่ยุ่งด้วยหรอก
จะมีคนอยู่บ้านไหมเนี่ยพี่
มีสิ นั่นไงประตูยังเปิดอยู่เลยนั่นน่ะ
ถือว่าเราโชคดีนะพี่ ยังมีคนอยู่ไปเข้าบ้านกันเถอะ นึกว่าพี่หลิวจะไม่อยู่บ้านซะแล้วค่ะ
อ๋อ พี่ก็อยู่บ้านแหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก
สวัสดีค่ะ
จ้า
พอดีว่าดาเห็นรั้วมันเปิดอยู่ดาก็เลยเดินเข้ามาเลยอะค่ะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกดา เมื่อเช้าสงสัยพี่ลืมปิดน่ะ แล้วนี่มาเที่ยวหาพี่พงษ์กันเหรอ
อ๋อพอดีว่าดาวก็ตกงานนะคะ ก็เลยว่าจะมาขออาศัยอยู่กับพี่หลิวแล้วก็พี่พงษ์สักพักหนึ่งก่อน
อืม แล้วได้ตกงานกันมากี่เดือนแล้วล่ะ
2 เดือนแล้วค่ะพี่ เงินที่เก็บไว้ก็ใช้จนหมดแล้วค่ะ
อย่างว่าเนาะเศรษฐกิจแบบเนี้ย ตกงานแล้วหางานยาก แต่วันนี้พี่พงษ์ไม่อยู่บ้านนะดา
ค่ะ
เอ้ยดา ผลไม้ที่พี่ปอกอ่ะ พี่ไม่ได้ใส่ถุงมือ เดี๋ยวมันเค็ม พี่กลัวดากินไม่ได้น่ะ ถ้าดากับก๊อตหิวอ่ะ ไปหาอะไรกินในห้องครัวแล้วกันนะ
ค่ะ
จ้า
ดา ไม่เห็นมีอะไรกินเลยอะ ดาหิวหรือเปล่า
ก็หิวอยู่อะพี่ แล้วพี่ล่ะหิวไหม
หิวอยู่แหละ
อดทนหน่อยนะพี่เดี๋ยวพี่พงษ์คงกลับมาแล้วแหละ
อืม
ดาก๊อต พอดีว่าพี่เพิ่งนึกได้อะว่าพี่มีธุระ เดี๋ยวพี่ออกไปทำธุระก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ดาก๊อต นั่งรอพี่หน้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวพี่ออกไปทำธุระก่อน
ครับ
ค่ะ
สุดละยัน เอา ดากับก๊อตมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาแล้วกินอะไรมาหรือยังเนี่ย
โอ้ยคุณ นี่มันก็เย็นละ น้องเขากินมาเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ เข้าบ้านเถอะ
เข้าบ้านกัน อ่ะนั่งก่อน ดากับก๊อตอ่ะเดินทางกันมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำก่อนเถอะ เดี๋ยวคืนนี้ นอนห้องใหญ่แล้วกัน
คุณจะให้นอนห้องใหญ่ได้ไง ลูกเรานอนอยู่ ถ้าให้น้องเขานอนน่ะ ลูกเราจะนอนตรงไหน ให้นอนห้องเล็กนั่นแหละ
งั้นดากับก๊อตอ่ะนอนห้องเล็กแล้วกันนะ
นอนห้องไหนก็ได้ค่ะพี่
ได้ครับ
ไปอาบน้ำเถอะไป
ค่ะ
ครับพี่
พี่หิวไหม
หิวอ่ะมันก็หิวอยู่หรอก แต่บ้านพี่ชายเธออ่ะไม่มีอะไรกินเลย
อดทนหน่อยนะพี่ เดี๋ยวก็เช้าแล้ว
อืมอืม
หลับกันหรือยัง
ยังค่ะ
ยังครับ
พี่ขอเข้าไปหน่อยนะ
ได้ค่ะพี่
ครับ
อ๋อพี่เอาผ้าห่มมาให้ หิวกันหรือเปล่า
นิดหน่อยค่ะพี่
เอาขนมปังไปกินก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่พงษ์ ดากับก๊อตน่ะขออยู่กับพี่พงษ์ไปก่อนนะ ช่วงนี้ตกงานยังหางานไม่ได้เลยพี่
ได้สิอยู่กับพี่ก่อนนี่แหละเดี๋ยวได้งานทำแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะ
ค่ะพี่
ขอบคุณครับ
แล้วคิดหรือยังว่าจะไปสมัครงานที่ไหนกันเนี่ย
ยังไม่รู้เลยค่ะพี่
งั้นเดี๋ยวมาทำงานบริษัทพี่ดีไหมเดี๋ยวพี่จะฝากงานให้
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอามากินชิ้นเดิม นี่คุณ ทำไมเอาขนมปังของลูกเรามาให้คนอื่นกินแบบนี้ ถ้าลูกตื่นมาตอนดึกอ่ะ ลูกจะกินอะไร
ผมยังไม่เคยเห็นลูกตื่นมากินขนมตอนดึกเลย ที่คุณว่าคนอื่นอ่ะอันนี้มันน้องผมนะ ที่ญาติพี่น้องคุณมาผมอ่ะดูแลอย่างดี ที่ญาติพี่น้องผมมาทำไมคุณทำแบบนี้
ญาติพี่น้องคุณใช่ไหม คุณก็ดูแลเองแล้วกันนะ ฉันไม่ยุ่งด้วยหรอก
อยู่กับพี่นี่แหละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เวลาเห็นพี่หลิวทำอะไรอ่ะ ก็ช่วยพี่หลิวทำนู่นทำนี่แล้วกัน วันนี้อ่ะพี่หลิวอ่ะอารมณ์ไม่ค่อยดี เลยเป็นแบบนี้ แต่ปกติอ่ะพี่หลิวอ่ะเป็นคนใจดีมากนะ
ค่ะ พี่ แล้วหลานนอนได้ยังคะ
หลับหมดแล้วเมื่อกี้ พี่ถึงเข้ามานี่แหละ
ค่ะ
อ่ะนอนได้ละ เดี๋ยวพี่ไปนอนละ
ค่ะ
ครับผม